ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง USA Auto Car Review ช่องที่นำเสนอทุกสิ่งที่เคลื่อนที่ได้อย่างเร็ว แรงและอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องบินรถไฟหรือแม้แต่ขีปนาวุธ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับขบวนรถไฟสุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทย ปี 2026 กับ Crystal Express Royal Thai Line ซึ่งเป็นรถไฟที่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา วิศวกรรมล้ำสมัยและสะท้อนความเป็นไทยในทุกองค์ประกอบ คริสตัลเอ็กซ์เพรส รอยัลไทยไลน์ปี 2026 คือบริการรถไฟระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อเมืองสำคัญด้านวัฒนธรรม การค้าและการท่องเที่ยวของประเทศไทยขบวนรถไฟนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมระดับชาติ ถูกออกแบบให้ผสานความเป็นไทยดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว โดยร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตรถไฟชั้นนำทั้งในเอเชียและยุโรป เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสบายสูงสุด ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถมีดีไซน์ล้ำอนาคตที่เน้นความโฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมลวดลายสีน้ำเงินไพลินแซมทองอย่างหรูหรา ประดับตราสัญลักษณ์ประจำชาติไทยอย่างสง่างาม ตัวโครงสร้างทำจากวัสดุผสมแบบไฮบริดทั้งโลหะเบาและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อความแข็งแรงน้ำหนักเบาและประหยัดพลังงานรถไฟวิ่งบนรางไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ลดเสียงการวิ่งลงได้อย่างมาก ทำให้การเดินทางเงียบและนุ่มนวลแม้ที่ความเร็วสูง คริสตัลเอ็กซ์เพรสใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบเบรกแบบรีเจนเนเรทีฟที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่ระบบ เพิ่มความประหยัดพลังงานและรักสิ่งแวดล้อม ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนและสภาพอุปกรณ์ใต้ท้องรถทำงานตลอดเวลา ช่วยยกระดับความปลอดภัยอีกขั้น เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสถึงความหรูหราระดับราชวงศ์ ห้องโดยสารมีให้เลือก 3 ระดับคือ Royal First Executive Gold และ Premium Comfort ในระดับ Royal First จะมีห้องโดยสารแบบส่วนตัวพร้อมที่นั่งปรับไฟฟ้าจอ 4K ระบบความบันเทิงส่วนตัวปุ่มควบคุมแสงบริการอาหารและผู้ช่วยส่วนตัวผ่านหน้าจอสัมผัส ส่วนใน Executive Gold และ Premium Comfort ก็ยังคงมอบพื้นที่นั่งกว้างขวาง Wi-Fi ฟรีและหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่เพื่อชมวิวที่สวยงามของเมืองไทย ไฮไลท์ที่โดดเด่นที่สุดคือ Royal Thai Culinary Lounge ที่อยู่กลางขบวนซึ่งเสิร์ฟอาหารไทยคุณภาพระดับมิชลินสตาร์ โดยจะปรับเปลี่ยนเมนูตามภูมิภาคที่รถไฟแล่นผ่าน และยังมี Tea Pavilion ที่จิบชาชั้นดีชาไทยและของหวานแบบโบราณในบรรยากาศที่ตกแต่งด้วยลายดอกบัวทองและผ้าไหมไทยอย่างมีระดับ ด้านเทคโนโลยีรถไฟขบวนนี้มีระบบขึ้นรถด้วยการสแกนใบหน้า ยืนยันที่นั่งผ่านระบบไบโอเมตริก และแจ้งเตือนสถานะเดินทางแบบเรียลไทม์ พื้นผิวภายในทั้งหมดใช้วัสดุป้องกันเชื้อและอากาศภายในผ่านระบบฟอกอากาศเกรด HEPA ทุกตู้โดยสารมีระบบกล้อง AI เฝ้าระวังและหุ่นยนต์ผู้ช่วยที่เรียกใช้งานได้จากหน้าจอที่นั่ง ห้องควบคุมรถใช้ระบบแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอมอนิเตอร์แสดงข้อมูลสภาพอากาศ ระบบตรวจเส้นทางล่วงหน้าแบบ AI และจอ AR สำหรับช่วยในการขับขี่ในสภาพอากาศเลวร้าย ทุกระบบสื่อสารเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมอย่างปลอดภัยและแม่นยำ ในด้านความสะดวกขบวนนี้ยังเชื่อมต่อกับแอปมือถือแบบอัจฉริยะที่ให้บริการแผนที่ท่องเที่ยว แนะนำโรงแรมและข้อเสนอส่วนลดพิเศษจากพาร์ทเนอร์ทั่วประเทศ พร้อมทั้งระบบ AR Tour Guide บนหน้าจอที่อธิบายสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทางแบบเรียลไทม์ ระบบหลังคาของรถไฟมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยจ่ายพลังงานเสริมให้กับระบบไฟฟ้าภายใน และระบบบำบัดน้ำใช้ซ้ำได้เพื่อลดของเสีย บรรจุภัณฑ์ทุกอย่างเป็นแบบย่อยสลายได้ ยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ คริสตัลเอ็กซ์เพรส รอยัลไทยไลน์ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่เป็นการยกระดับรูปแบบการเดินทางใหม่ในประเทศไทยอย่างแท้จริง เหมาะสำหรับผู้ที่แสวงหาความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบพรีเมียมผ่านเส้นทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่สวยงาม ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review เพื่อรับชมรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ รถไฟเครื่องบินและยานพาหนะทุกประเภทจากทั่วโลก กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันในรีวิวหน้าสวัสดีครับ